อ่าโอเคครับ เราโมเสร็จแล้วนะครับ วิธีการใช้งานก็ ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มความเร็วนะครับ ปิดครับ ตัวนี้คือปิดเลยนะครับ กระแสไม่ไหล อันนี้ก็จะเปิดนะครับอ่า ตัวนี้เปิดแล้วก็เร่งขึ้น นี่ นี่เท่าที่ฟังดูนะครับ ก็คือประมาณหนึ่งแอมป์เนี่ย ก็แรงกว่าเดิมแล้วนะครับหนึ่งแอมป์ก็คือแรงกว่าเดิมแล้ว ของเดิมไม่แรงนะครับ เบอร์สองก็ไม่แรง ประมาณหนึ่งแอมป์นะวัดการกินไฟที่มอเตอร์ อันนี้คือสายมอเตอร์นะครับ ตัวนี้เราใช้บอร์ด พี ดับเบิลยู เอ็ม นะ อ่า อ่า ศูนย์จุดหก อ่า อ่า หนึ่งแอมป์นี่ นะครับ หนึ่งแอมป์ก็จะประมาณนี้ความแรงนะ อ่า กดก่อนก็ได้ อ่า ความแรงประมาณนี้ หนึ่งแอมป์นะครับ นี่ครับ แต่สามารถ ได้สูงสุด อ่า เดี๋ยวไว้นะครับ สองแอมป์นะ ลองวัดไฟดู แรงขึ้นอีกนะครับ แต่ว่าก็ไม่แนะนำให้เปิดแรงมาก ประมาณ สองแอมป์ สองแอมป์นี่แรงนะครับ แรงเลย ก็แรงกว่าเดิมเยอะครับ แต่ว่าเราก็ควรจะใช้ประมาณเดิมนะครับ ก็คือที่ หนึ่ง แอมป์ จะทำขีด mark scale ไว้ว่าเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง เบอร์สอง เบอร์สาม อะไรเงี้ยครับ หมุนมาตรงนี้เป็นเบอร์หนึ่ง ตรงนี้เป็นเบอร์สอง แล้วก็เบอร์สาม แต่ว่าให้ใช้สักสามเบอร์ เบอร์สามก็ประมาณสัก หนึ่งจุดห้า แอมป์ อะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะทำ mark scale ไว้นะครับ ทีนี้ สมมติว่าเราเปิดที่เบอร์สาม เบอร์ เบอร์ เบอร์สอง เบอร์สองให้เป็น หนึ่ง แอมป์แล้วกัน อ่า เบอร์สอง หนึ่ง แอมป์ แบตก้อนนี้ก็อยู่ได้ สี่ ชั่วโมงนะครับ เนี่ยมี บี เอ็ม เอส ตัดเรียบร้อย อ่า มาดูการชาร์จบ้าง การชาร์จ การชาร์จนี่นะครับ ของเราก็จะเป็น Type C นะครับ ปลั๊ก Type C อ่า ของหงายขึ้นมาหน่อย เออ ตรงเนี้ย เนี่ยเราก็จะเสียบนะครับ พอเสียบปุ๊บ อ่า เดี๋ยว เดี๋ยว อ่า เดี๋ยวเสียบ เสียบปุ๊บนะครับ อ่า ไฟแดงก็จะขึ้น ตรงนี้เป็นบอร์ด Type C นะครับ บอร์ด Type C ตัวนี้ก็จะมี หลากหลายมาก ก็คืออย่างเช่น สาม เอส สอง แอมป์ นี่เขาก็จะ mark มาให้ สาม เอส ก็คือ อ่า แบต สี่จุดสอง โวลต์ สาม เอส อนุกรมก็เป็น สิบสองจุดหก นะครับ ตัวนี้มันจะรับไฟ รับไฟก็คือรับไฟตัวนี้รับไฟมาเป็น ห้า โวลต์นะครับ แล้วก็จะ boost ไฟขึ้นตาม S ที่เราเลือกตัวนี้นะครับ ก็คือรับไฟจาก Type C นะ อ่า โอเค เดี๋ยวมาวัดไฟดูนะครับ ตอนนี้กระแส Input ของบอร์ดนะครับ ตอนนี้ประมาณ ห้า โวลต์นะ เดี๋ยวมาดูว่ากระแส Input เท่าไหร่ Input Input board อ่า Input board ก็คือตัวนี้ อ่า จริงๆมันมี Type C อยู่แต่ว่าเราต่อพ่วง Type C ข้างนอกนะครับ กระแส Input Charge ตอนนี้ สอง แอมป์นะครับ อ่า มาดูกระแส Output พอ พออัพโวลต์ขึ้นนะครับ กระแสก็จะลดลงนะครับ อ่า ตอนนี้มันบูตเป็น เก้า โวลต์นะ เนี่ยกระแสก็ลดลงเหลือประมาณ ศูนย์จุดเก้า แอมป์ แต่ว่าค่าการกินพลังงานยังไงก็ต้องกินอยู่แล้วครับ เพราะว่าตัวนี้มันต้องทำงานต้องบูตไฟขึ้น มันก็จะกินพลังงานเหมือนกันนะครับ ส่วนหนึ่งนิดหน่อยในการบูตไฟ แล้วก็จะเข้าอยู่ที่ หนึ่ง แอมป์ เราต้องดูที่ตรงนี้ แสดงว่าความสามารถในการชาร์จตัวนี้คือ หนึ่ง แอมป์ นะครับ หนึ่ง แอมป์ แล้วก็จะกินอาจจะชาร์จไฟอยู่ประมาณสัก สี่ ชั่วโมงเต็มนะครับ ตอนนี้ สี่ ชั่วโมงเต็ม ใช้ก็ สี่ ชั่วโมง ชาร์จก็ สี่ ชั่วโมง แต่ถ้าเสียบแบบนี้ หนึ่ง แอมป์ ใช้ หนึ่ง แอมป์ ก็คือไม่กินไฟแบตนะครับ ไฟแบตก็ยังอยู่นะครับ ถ้าเราเสียบไว้อย่างนี้เลยนะครับ เรามาดูว่าไฟออกจากแบตไหม ตอนนี้ถ้าสายเดียวกันไหม
ใช้ด้วยกันของ
อ่า ตอนนี้เข้ามอเตอร์เนาะ
คอมพิวเตอร์
อ่า เข้ามอเตอร์ โอเค ก็ ก็คือเหมือนเดิมนะครับ ก็คือปกตินะแรงดันของบอร์ดตัวนี้มันจะสูงกว่าแบต ซึ่งมันจะบายพาสไปเลยนะครับ มันจะยังไม่ลงแบต นอกจากว่า อ่า เรา เราเปิดน้อย ถ้าเราเปิดน้อยกระแสมา หนึ่ง แอมป์เนี่ย มันก็จะชาร์จลงแบตนะครับ พอแบตเต็ม มันก็จะบายพาสไป อ่า แบตเต็มมันก็จะบายพาสไปหมดเลยนะครับ มันขึ้นอยู่กับว่าแบตเต็มหรือไม่เต็มด้วย แต่ว่าหลักการคือเราสามารถ ถ้าอยู่บ้านเราสามารถเสียบชาร์จอย่างนี้ไว้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องถอดก็ได้ แต่ถ้าไฟดับเราก็สามารถยกไปใช้หรือเปิดต่อเนื่องได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องกังวลว่าไฟดับแล้วจะใช้ไม่ได้นะครับ มันก็ยังคงใช้ได้อยู่นะครับ เนี่ยเหมือน เหมือนกรณีที่ว่าไฟดับปุ๊บ อ่า มันก็จะกินไฟจากแบตนะครับ กินไฟจากแบตเตอรี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า สมมติว่า อ่า ตอนนี้ไฟชาร์จไม่มี โอเค กินไฟแบตนะครับ เนี่ยนะครับ เนี่ยตอนนี้ก็คือกินอยู่ ศูนย์จุดเก้า นะครับ ถ้าเราเสียบชาร์จเนี่ย มันก็จะพอดีกันเลย ก็คือไฟชาร์จก็จะไปไปที่มอเตอร์ได้เลย ศูนย์จุดเก้า นะครับ แอมป์ เนี่ย อย่างเงี้ยคือจะไม่มีไฟเหลือลงแบตเตอรี่นะครับ อ่า เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากให้มีไฟเหลือแบบนี้เราก็เสียบชาร์จทิ้งไว้โดยที่ไม่ อ่า ไม่เปิดโหลด อย่างเงี้ย มันก็จะเข้าแบตเตอรี่ตลอดนะครับ ตอนนี้ก็คือสายไฟเนี่ย คือถ้าเราปิดไว้เราก็เสียบชาร์จไว้เลยครับ เสียบชาร์จไว้เลย มันก็จะเข้าจนกว่าแบตเตอรี่จะเต็ม แล้วก็ตัวป้องกันนะครับ แบตเตอรี่หรือ บี เอ็ม เอส เขาก็จะตัดการทำงานเองสำหรับเมื่อไฟเต็มนะครับ เพราะว่าเขาเช็คที่เซลล์ ถ้ามีเซลล์ไหนเต็มที่ สี่จุดสอง โวลต์ปั๊บ เจ้าบอร์ดชาร์จก็ไม่สามารถชาร์จไฟเข้าได้นะครับ เพราะว่าว่าเราติดครบนะครับ ตัวนี้ เพราะฉะนั้นก็เป็นเสียบไฟบ้านก็ใช้ได้ หรือถ้าไฟดับก็ใช้ต่อเนื่องได้ หรือจะพกพาไปใช้งานก็ใช้ต่อเนื่องได้นะครับ สำหรับจุดนี้ก็ขอแค่มี Type C อ่า ก็ ก็ใช้ได้แล้วนะครับ จริงๆแล้วว่าจะติดแจ็ค ดี ซี ไปด้วย แต่ก็เดี๋ยวไม่เป็นไร ก็คือปัจจุบันนี้เครื่องใช้อุปกรณ์พวกโทรศัพท์เราก็มี Type C เป็นหลักนะครับ อ่า ตัวพวกนี้มันมีหลายสเปคมากนะครับ หนึ่ง หนึ่ง เอส หนึ่ง แอมป์ สอง เอส สอง แอมป์ เนี่ย สอง ตัวนี้ สาม เอส สี่ แอมป์ อย่างเงี้ยนะครับ ถ้า อุ้ย นั่นเป็นความสามารถในการในการ boost ไฟนะครับ ในการ boost ไฟว่ากี่โวลต์กี่แอมป์แต่ถ้าแรงจ่ายเราก็คือ ตัวอะแดปเตอร์เรา ไม่มีความสามารถในการจ่ายไฟได้ สุดท้ายมันก็ได้แค่ ตามความสามารถของเจ้าตัว ตัวแรงจ่ายไฟจริงๆนะครับ ตัวนี้มีหน้าที่ รับไฟ DC แล้วก็ boost ไฟขึ้นโดยผ่าน โดยผ่านแจ็ค DC แล้วก็ควบคุมการการชาร์จการใช้นะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นตัวโมดูล เป็นโมดูลแจ็ค Type C เพื่อการ ใช้งานแล้วก็ชาร์จแบต ได้นะครับ ตัวนี้ ก็ตัวหนึ่งไม่กี่ตังค์นะครับอย่างเงี้ยก็ ถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับอุปกรณ์พวกนี้ก็ มีขายทั่วไปในเว็บไซต์ออนไลน์ นี่เราก็ได้มาแล้วเขาตั้งตรงนี้หน่อย ตั้งตรงนี้ พัดลมก็ใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ หน้าตาของพัดลมก็ไม่มีอะไรเลย ไม่ต้องกดปุ่ม แต่ก่อนก็เป็นปุ่มกด อันนี้ก็ปิดเปิด เดี๋ยวทำสเกลไว้ว่า เบอร์หนึ่งเบอร์สองนะครับ เบอร์หนึ่งที่เราดูน่าจะประมาณนี้ ก็ใส่ได้เหมือนเดิมนะครับ ที่สำคัญคือสามารถแรงได้กว่าเดิมนะ นี่ แล้วก็ไม่ควรใช้แรงมากนะครับนี่สบายเลย นะครับ สบายเลย นะรู้สึกว่าแรงกว่าเดิม แต่ว่าเราไม่ได้ถ่าย ให้ดูก่อนหน้านี้นะครับ นี่สองแอมป์กว่า ประมาณสอง สองจุดห้าแอมป์โอ้โหนี่แรงเลยนะ แรงเลยเนี่ย กระดาษแข็งๆนะ แรงนะแรง ก็ควรใช้ประมาณนี้ นะครับ มันก็จะอยู่ได้ประมาณสี่ชั่วโมง แต่ถ้าเรามีตัวอะแดปเตอร์แรงๆก็ เปิดแล้วก็เสียบปลั๊กใช้งานไปด้วยนะครับ ก็จะไม่กินไฟแบตนะ โอเค เรียบร้อยสำหรับ พัดลม ใช้งานได้ก็เบา ชั่งชั่งน้ำหนักนะ ชั่งน้ำหนักให้ดูเลย แบตก็เบาเบาเยอะนะ แบตก็เบาเยอะ อันนี้ก็ ถือว่า โมแล้วก็ใช้งานได้นะครับ เอฟ หนึ่งจุดเจ็ด หนึ่งจุดแปด กิโล นะครับ หนึ่งจุดแปด กิโลนี่ ก็โอ้โห พอใจอยู่นะ ใช้ได้นะครับ ถ้าอยากจะติดฟังก์ชันเสริมเรื่องของการชาร์จมือถือก็สามารถฝังบอร์ดพวก บอร์ดบอร์ด Type C หรือบอร์ด พี ดี ก็ได้นะครับ ฝังเข้าไปนะครับ โอเค ตัวนี้คือพัดลม DC อยู่แล้ว Modify นะครับ เดี๋ยวต่อไปจะเป็นตัว แปลงดัดแปลงมอเตอร์ เอ ซี ไฟบ้านเป็น DC brushless นะครับ ตัวนี้ ก็ใส่ใบได้ถึง สิบแปด นิ้วนะครับ ใบมาตรฐานของ ของพัดลม เอ ซี ไฟบ้านเลยนะครับ แต่ตัวนี้มันก็จะเป็นใบเล็กๆเบาๆนะครับสำหรับพวกพัดลม ตัวนี้ก็พัน พันกว่าบาทนะ เนี่ย พันกว่าบาทนี่เรามาทำแบบนี้แล้วมันไม่เสียครับ เรามาเปลี่ยนแบตเปลี่ยน บอร์ด พี ดับเบิลยู เอ็ม ใส่เข้าไปเลย เดี๋ยวนะครับ นี่ใช้ได้อีกยาวๆนะครับ